เที่ยวมาเยี่ยมมึงมึงจะชอบไปตะโกนโหวกเวกไล่เขาไปเพื่ออะไร
กูไม่ได้ตะโกนโวกเวกเดี๋ยวมึงดูดิเวลามาหากูเนี่ย
ห้องดังๆข้างในว่า
นั่นไง
มาแล้วครับเสียง
โดดีดง
เรื่อง
นี้
ดีดงดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง
เป็นไง
น้องแป้งมาลัยนาค
ลองท้องลองทงเต้นไอ้ดีดง
เอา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 
รับบทเป็นพระหลานหลวง
มาเห็นหน้ามนพละเจือกะมงแทงโมแทงโนเต้นโดดีดงแล้วดีดงดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลองท้องลองทงเต้นโดดีดง
ดารินีครับ เฮ้ ว้าวเอ้ยเอ้ย
ดีดงดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงดงท้องลองทงลองท้องลองทง ชะเฮ้
เฮ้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 
ห้องดังๆข้างในว่าโดและอมและอมและอม
ผิดเนื้อแล้วมั้ง
มันอยากชอบอม
สวัสดีนะคะคุณแม่ค่ะคุณพ่อค่ะ
อายา
สวัสดีคุณแม่ทางซ้ายนะคะสวัสดีคุณแม่ทางขวา
เออ
โอ้โห
สวัสดีแม่แม่นั่งข้างหน้าด้วยนะคะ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 
ว้าว เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โหอีนี่ นี่เข้าพรรษาแล้วเขาไม่คิดจะงดตอแหลสักพักเหรอวะ เขายังมีงดเหล้าเข้าพรรษานะ
ยังเข้าพรุ่งนี้
ออก
เอาเข้า
เหลืออีกวัน
มาแบบนี้นะคะคุณแม่คะอย่าคิดว่าเป็นนางเอกนะคะอาจจะสวยสู้พี่ปูได้นิดนึงแต่ว่าไม่ได้ค่ะไม่ได้นิสัยตอแหลค่ะไม่ได้เลยเป็นนางเอกไม่ได้
พรุ่งนี้เหรอ อือหือไป ไปเปรียบเทียบกับลุงจรัสมึงยังไม่มีจมูกหายใจเลยอีเว จะไปเปรียบเทียบกับเขา
ไปช่างอำเขา
แหมหมาเห่าหมาหอนจริงๆค่ะ
เอ๊ะเป็นไง
ทุกวันนี้นะแม่หนูมีคู่มั่นแล้วค่ะเพราะว่าพระเจ้าอานะนะยกดิฉันเนี่ยดารวดีเนี่ยนะยกให้กับขุนพลสุริยะโอ้โหทุกวันเนี่ยมาหาทุกวันเลยตั้งใจไว้ว่าวันนี้ตั้งใจเลยค่ะว่าจะมาบอกรักเขาไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเนี่ยจะยอมรับรักเราหรือเปล่าเราเนี่ยนะอยากจะเข้าไปอยู่ในบ้านเขาแทบเป็นแทบตายแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ยอม
โป้ด้วย
ไป
รับสักที
ไล่ไป วันนี้
เสียงครับเมื่อกี้เสียงอะไร
สัมภเวสีไม่ใช่หรอกจะเข้าพรรษาแล้วไงผีป่าซาตานไม่มาส่งเสียงโหวกเวกวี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 
อ๋อ เออ ไล่ไม่สวดมงสวดมนต์ล่ะ
ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าเดี๋ยวลองกดกิ่งเรียกดูสักหน่อย
จ๋า
ยัง
เหมือนมีคนอยู่หน้าบ้าน
รู้ได้ไง
เออนะมึงเชื่อกู
<coughs> ตุง ตุงตุง คุณคุณคะ คุณคุณคะมีคนมารออยู่หน้าบ้านช่วยออกมารับด้วยค่ะ ตุงตุงตุง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มึงติดเอออดแบบพูดเข้าบ้านแล้วเหรอ
อ่ะมึงไม่รู้อ่ะเนี่ย
กูไม่รู้ดิ
กูเพิ่งไปติดมา
เสียงดังนี่ไง
เออมึงมึงอ่ะมึงกดกด
ติ๊งติ๊งตุ๋ย ทำไมออดในบ้านมึงดังแปลกๆวะ
คุยคุย
ข้างนอกเพราะกว่านะ
บอกมัน
ข้างนอกมันตุ่งตุ่งตุ้ยอะ
คุยบอกมันว่าใคร
เออ
ถามว่าใครบอกว่าอยู่เราว่าอยู่แต่นั่นใคร เออ
ตวงติ๊ง
เมื่อกี้ติ๋งเมื่อกี้ติ๋ง
อะไรวะ
เมื่อกี้ติ๋ง
น่าเป็นระบบสิบสองเสียง
งบโลกเสียงกลาง
ติงติงติง สวัสดีครับ เออพระเจ้าใครมาหน้าบ้านครับหน้า
อ่าได้ยินไหมคะ
อะไรนะครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
ว่า ว่าดารดี ดาร นี่มาหา มาหาค่ะ
เหี้ย
เฮ้ย
ไม่มี
เขามึงปิดสัญญาณยังเนี่ย
ไม่ พวกโรคจิต
เมื่อกี้กูได้ยินนะ
พวกโรคจิตเนี่ยแม่งเคยมาทีแล้วและพอเปิดปุ๊บ แม่งเปิดหนังเอ็กให้เราฟังไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูได้แม่งละ
เมื่อกี้กูได้ยินว่าดารานีมาหากูไปด่าเขาเขาเป็นหลานหลวงนะ
ใช่เหรอ โอ้ยกูไม่รู้อะไปไปไปดิไปดิ
เดี๋ยวต้อง
ไม่รู้ว่ายังไงดูสิคะเรียกก็แล้วอะไรก็แล้วไม่เห็นจะออกมาหาเลยมีธุระตั้งใจมาหาก็ไม่ออก อุ๊ย สุริยา สวัสดีจ้ามาจ้าดีจ้า
เออดีลูกอีหนูทำแค่นั้นพอ
ทำไมอะ
พวกไอ้นี่เขาเล็กสั้น
เดี๋ยวกูถีบเลย
สุริยา
จะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนอะไรวะ
ที่หลังเนี่ยไอ้ดำๆนี่ไม่ต้องใส่ละ
อะไร
เนี่ยเนี่ย
ทำไมอะไม่ต้องใส่เลยเหรอ
เออ
ใส่ไว้
ใส่เป็นจีติงเลย ชุดว่ายน้ำ
บ้า
ที่พี่ชอบ
มัน
ทำเพื่อพี่
มันจะดีนะ
มันจะดีเหรอ
เออมันจะดีเหรอ
สุริยาจ๋า
องค์หญิง องค์หญิงเข้ามาที่บ้านพักของฉัน มันดูไม่ดีรู้หรือเปล่าฮะ
ทำไมจะดูไม่ดีล่ะ
มันดูดีได้ไงองค์หญิงเป็นผู้หญิงนะ
อ้าวก็เป็นคู่มั่นกันแล้วมันก็มาหากันได้ทำไมอ่ะ
ใช่มันมา มาหากันได้แต่ที่สำคัญเลยเรายังไม่ได้แต่งงานกัน
ยังไม่ได้แต่งงานแล้วยังไงอ่ะ
ก็เป็นเพียงแค่คู่ม่านมา
ก็แค่คู่มั่นก็อยากมาเจอหน้าเจอตานิดหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
มันน่าเกลียดมากเลยอะ
มันน่าเกลียดยังไงล่ะ
สุริยาไม่ชอบเลยนะรู้ไหม
สุริยาไม่ชอบเหรอ
ถ้าเกิดทำแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยคนอื่นเข้ามาเห็นเข้าสุริยาจะว่ายังไง
ทำไมอ่ะ โอ้ยไม่มีใครว่าสุริยาหรอกหญิงตั้งใจมาเองนี่ไม่ต้องกลัวว่าใครจะว่าถ้าเกิดว่ามีคนว่านะบอกเลยเดี๋ยวหญิงเนี่ยจะจัดการเองไอ้เรื่องแค่เนี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาผู้หญิงเข้าบ้านผู้ชายเนี่ยนะ
เฮีย
เป็นสตีนเลยนะ
เป็นอะไร
เป็นไร
มันคงจะเป็นโรคติดต่ออะ ขนาดเดินห่างออกมาแม่งยังไม่หยุดเลยมึงดูดิ
กูยังไม่เห็นเป็นเลยใช่ไหม
ฮะ
กูยังไม่เป็นเลย
มึงอยู่ข้างหน้าไม่รู้หรอกข้างหลังแม่งมีคนติดตาม
ภูมิมึงน้อยอะสิ
จ๋า
กลับไป
กลับไปไหนล่ะ
เพราะว่าพี่เนี่ยเดี๋ยวโดนองค์จอมเจ้าลงโทษขึ้นมาจะทำยังไงใครจะรับผิดชอบ
เขาไม่ลงโทษหรอกที่มาวันนี้เนี่ยนะก็อยากมีเรื่องอยากจะบอกนิดหน่อยทุกวันนี้นะอยู่คนเดียวมันเปลี่ยวหัวใจยังไงก็ไม่รู้เวลาจะนอนมันก็รู้สึกว่ามัน
มี
เออ
หงุดหงิดไปหมดเลยมันไม่ได้แค่หงุดหงิดอย่างเดียวนะบางทีมันก็แบบ
อ๋อ หงุดหงิดเป็นเรื่องธรรมดา มันอะไร
งุนงานด้วยแหละ
งุนเออมันงุน
โอ้โห
งุนงานยังไม่พอนะพอจะหลับเท่านั้นเลยมันก็รู้สึกแบบ
ง่านนะสิ
เงี้ยนะ
ว้าย ไม่ใช่
เอาแบบคนแก่ไงเวลาเขาอยากกินหมากเขาบอกโอ้โหเงี้ยอยากกินจังเลย
อ๋อเงีย
อ๋อ
คนถ้าคนแก่เขาพูดอยู่
เงียนมาก
อ๋อมันเป็นภาษาเก่า
เออ
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็อยากกินหมาก
อ๋ออยากกินหมาก
แต่เขาจะใช้เป็นงองูอยากก็เป็นงองูไป
อืม บอกตรงๆนะที่มาหาวันนี้อยากจะบอกว่ารักอยากได้เป็นผัวแล้วรอไม่ไหวแล้ว
รอไปรอจนแห้งก็รอไปวันนี้ยังไม่อยากเป็น
ใช่
ไม่อยากเหรอ
ใช่
เชิญเชิญสิพี่รับรองของดีและของดีของเด่น
ว้าว
อย่ามัวยืนอยากเย็นและสิ่งที่พี่เห็นเชิญเล่นพี่เอ๋ย
ยากแล้ว ไล่ไป โอ้โห
ท้องมาท้องปากของดีมีมากเล่นไม่ยากนะเออ
เรียกเป็นนกเขาเลยเวน
หากพี่ยังไม่เคยใช้ไว้พี่เอ๋ยเดี๋ยวลองเชยชม
เฮ้ย มึงไม่ชอบมึงก็ไล่ไปดิ
ดีนะดีสักทีแล้วพี่จะทราบ อย่านะอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาต้องกาทำไม
โอ้โอ้โหโอ้โห
หรืออาจเอาฮึดสู้ให้รู้ว่าเก่ง ยืนหัวหอยตองแตงเซ็งเซ็งและไม่เบ่งไม่บาน เชิญเชิญสิพี่รับรองของฟรีของดีของเด่น
โอ้โห ไม่ธรรมดา
อย่ามัวยืนอย่างเงี้ยสิ่งที่พี่เห็นเชิญเล่นพี่เอ๋
โอ้โห ขนาดรับตังมือมึงยังไม่อยู่สุขเลย
ย ท้องมาท้องมาของดีมีมากเล่นไม่ยากนะเออ
เมื่อกี้นี้ มันล่อน
เฮ้ย
หากพี่ยังไม่เคยใช้ไว้พี่เออเดี๋ยวต้องเชิญลงเองโอ้โอ้ ดี
เดี๋ยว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  ไหนว่าไม่ติดไง กูบอกแล้วดูแป๊บเดียวแม่งทำได้เลยกูบอกแล้ว อย่าไปทำตามมันอย่าไปมอง
ทำไมอะเป็นอะไรกันหมดเลยอะ
ไม่ชอบ
ฮะนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะเป็นอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ
วัวรีบขึ้นเฝ้าเจ้าแล้วถอนมั่นมาดีกว่า มึงไม่น่าจะมีลูกกับมันได้หรอก
ทำไม
ทำไมวะ
มึงไม่เห็นเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยเข้าห้องหอไปมึงจะ แม่งยาก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเต็มแม็กเดี๋ยวเหนื่อย
แหม
อะไรนะ
อย่าเพิ่งเต็มแม็กเดี๋ยวเหนื่อย
มาคืนนี้พี่หาทั้งคืนให้บอกให้
เพลงเก่าไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ
เพลงเก่าฟังไม่ได้
ใช่
ได้กูร้องเพลงใหม่ให้ฟัง
มึงอะ มึงร้องเพลงใหม่ไม่ได้หรอก
ทำไมกูร้องได้
ร้องได้ปะ
มึงอยากฟังไหมล่ะ
กูอยากฟัง
อ่ะได้โอเค Are you ready? What about the so
เฮ้ยช้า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 
อะไร
ใน TikTok เขาร้องช้า มึงจะร้องกูฟังอยู่
มึงฟัง มึงฟังใหม่
เออมึง
กูเนี่ยเป๊ะเป๊ะทุกคำ
เอออ่ะทำไม
อ่ะ โอเค Are you ready?
เออ
What about the so
เนี่ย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 ตรงนี้แหละ
ทำไม
โอเค Are you ready เนี่ยกูรู้แล้ว
โอ้โหแม่
เออ
แม่จ๋า โหแม่มาจากเชียงใหม่
โอ้แม่ แม่ให้ไม่หยุดเลยแม่มาไกลด้วย
โอ้ย แม่แม่แม่ชื่ออะไรแม่จ๋า ไม่
ไม่บอกไม่บอก
อ๋อแม่แม่ไม่บอกสวัสดีครับ
ไม่ใช่เขาขออนุญาตไม่บอกชื่อ
ไม่ใช่
อ๋อครับครับแม่
ใช่ขอบคุณแม่ด้วยนะ
มาก็ไกลมีน้ำใจเอามาให้มีเชียงใหม่นู่นผักไห่
อ่ะ
คนพื้นที่ไม่มีสักบาท กูนี่ซึ้งน้ำใจ
เนี่ย ไม่รู้หรือไงเนี่ยคนสุพรรณบุรีนี่กี้ก็คนสุพรรณนะเนี่ย
อะไรนะ
กูว่าคนสุพรรณ
โอ้ถึงว่าเดี๋ยวหน้ามันหอคอยปัญหาเลย
ชิบหาย
โอ้ยนี่โอ้แม่ให้มาสองพัน
เฮ้ย
แล้วหมู อะไรแม่ ติดไหม
ติดไหมติดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมอันนั้น
ตรงนี้ได้แม่จ๋า
ทำไมอันนั้นสีเทาอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมอันนั้นสีเทา
โอ้แม่ขอบคุณมากนะแม่นะ
เขาให้ให้ตามกำลังเขา
โอ้ก็ได้แม่ขอบคุณ
ให้ตามกำลัง
ให้ตามกำลัง
แม่จ๋า
ทำไมของกูสีแดงอ่ะ
ขอให้แม่ อายุยังยืนนานนะเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขภละนะแม่นะให้อ่ะ ขอให้เจอนายทุกชาติโอ้โหเอ้ย ถึงจะให้รางวัลใครก็แล้วแต่แต่ก็คือไม่ลืมรักเก่าที่บ้านเกิด
โอ้โห แม่บอกว่า ไม่เอาพร
ไม่เอาพร
แต่ขอให้เจอกูทุกชาติ
เจอมึงทุกชาติ
แสดงว่าแม่เนี่ยรักกูมาก
โอ้โหแม่อย่าเจอคนจังไรแบบนี้เลยแม่
คนมีอะไร ขอให้เจอกูทุกชาติเลยเหรอ
เออ
แสดงว่าแม่ไม่อยากเจอมึง มึงได้เท่าไหร่วะ สองพันเหรออ้าวขอให้เจอกูทุกชาติ มึงบอกแม่ดิ
ทำไม
ทางไปนรกแม่งไกลมากขอเพิ่มอีกพันได้เหรอวะ เผื่อกูตายกูลงนรกไง
มึงมึงก็บอกแม่ก็ให้กูบอกทำไม
เออไม่เป็นไรเล่นไปเรื่อยเผื่อแม่เขาชอบให้อีก
เออ
มาไอวอเออะไรมา
ฟังดี
ๆเออ
โอ้มึงอะร้องดี
ๆกูก็ร้องแล้วเนี่ย
ๆเออกูฟังอยู่
โอเค Are you ready?
Yeah.
ขามึงเนี่ยถ้าตอกลงเนี่ยเสาบ้านโคตรแน่นเลยนะ
ทำไมมึงต่อยมวยกับกูปะล่ะ
ฮะ
มึงต่อยกับกูไหมล่ะ
โอ้โหอีนี่กาเตะกูซี่โครงหักเลยเนี่ย บ้าบอต่อยผู้หญิงบ้าป่ะคุณแป้ง
ทำไม
คุณจะเป็นลิเกคนแรก ที่คุณหน้าตาเหมือน หอคอยบรรหาร จำคำผมไว้ ไม่มีใครเหมือนคุณคุณแป้งผมจะเชียร์คุณแบบนี้ทุกงาน
โอเค
Are you ready?
มันเป็นโซลชา
On the floor
โอเค
มันจะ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 มึงก็ร้องไปเรื่อย
ชอบชอบชอบ
เอาไปไปกูกูไม่ขันแล้วมึงร้องเลย
เออกูขึ้นวอยเอเลยนะพี่พาด
เออ
กูไม่ร้องแล้วนะกูร้องไม่รู้เรื่อง
เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ
พี่พาดด้วย
มึงก็รู้ตัวร้องไม่รู้เรื่องแต่มึงก็จะร้อง
ใช่เพื่อเพื่อเพื่อพี่พี่แน็กเลย
อ่ะมา
เพื่อเพลงใหม่เลย
เอาไป
ว่าเอะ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 ว่าเอะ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 ว่าเอะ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 ว่าเอะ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 ว่าเอะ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 
เออ โอ้น่ารักไอ้ยี่ผาย อะไร นี่มึงเล่นซ่อนแอบกันเหรอ
ทำไมไม่น่ารักตรงไหน จับสิจับสิจับสิ
เอาอีกแล้ว
หุ่นอย่างนี้แล้วพี่ไม่สนมาเรียน
ว้าว
อาจับสิต้องออกมา
เฮ้
ตาตื้อให้จับฟรีฟรี หนูไม่รู้ ไม่ต้องกลัว เอาชัวร์
โอ้
ว้าว
โอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้ย ธรรมดาเกาะไว้อีหนูเกาะไว้
ไปแล้วครับไอ้สุริยาไปแล้ว
กูจะแจ้ง ไปทันทีอีเวน ขยันล็อกยัง
ท่านผู้ชมครับเราขอหยุดพักณพระราชวัง